วิชาสุขศึกษาวันนี้นะคะ ในหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ตรงกิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทนนะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะได้ถูกต้องนะคะ อ่ะวงกลมแรก เขาบอกว่าระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างสมดุลมีสุขภาพแข็งแรง ตรงนี้นักเรียนคิดว่าถูกนะคะ นักเรียนขีดถูกได้เลยนะคะ ต่อไป วงกลมที่สอง การย่อยอาหารต้องได้ปริมาณมากกว่าของเสียที่ถูกขับออก ร่างกายจึงจะเจริญเติบโตเต็มที่ ถ้าข้อนี้นักเรียนคิดว่าถูกนะคะ นักเรียนขีดถูกตรงนี้ได้เลยนะคะ ผลการประเมินสรุปความรู้ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปแบบทดสอบวัดผลนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ถึงหน้าที่ สิบสอง นะคะ หน้าที่ สิบสอง นี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ ข้อ หนึ่ง จนถึงข้อ สิบ ในหน้าที่ สิบสอง นี้นะคะ ระบายสีวงกลมข้อที่นักเรียนเลือก เสร็จแล้วอันนี้ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ เพื่อป้องกันการลอกคำตอบกันนะคะ ถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ วิชาสุขศึกษาคุณครูจะไม่ได้สร้างอัลบั้มให้นะคะ